Kamisato
วู้ Lakoi Play สวัสดีครับมาพบกับรีวิวไอดีตอนที่
行動するには
หนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะครับ
ここにとどまっているわけにはいかない。
ถึง patch จะหยุดไปแต่รีวิวเรายังดำเนินต่อเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครที่มี ไอ ดี อยากโดนรีวิวเนี่ย ก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมใน Facebook เร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ ฉลองการ delay patch นะครับ ซึ่งไม่รู้ delay กี่วันด้วยนะครับ ไอ ดี นี้เป็นของคุณ Nitro นะครับ ก็เป็นตอนพิเศษนะ เพราะได้มาจากการเป็นสมาชิกช่องนะครับ ให้ดูแวบๆก่อนนะครับ โอ้โห ตัวละครแสบตามากเลยนะ ให้ดูอาวุธแวบๆด้วยนะ โอ้โห แสบตา โอ้ยแสบตา ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูละเอียดกันหลังจากนี้นะ ก็บางทีก็ผมก็ถามเจ้าของไอดีกลับไปว่า เอาแล้วอยากให้รีวิวอะไรล่ะครับ อะไรแบบนี้เหมือนกันนะ ก็บอกว่า โอ้ไม่ ของเยอะเกินครับ ไม่รู้จะเลือกอะไรดีอะไรแบบนี้ ก็อารมณ์แบบ priority อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค ก็ก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้ด้วยนะครับ และก่อนจะไปดูไอดีนี้กันก็ฝากผู้สนับสนุนของช่องเราเอาไว้ด้วย ไปพบกับเขากันเลยนะครับ ขอแนะนำ Richmanshop ร้านเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมผ่าน ไลน์ at Richmanshop ที่ คิว อาร์ Code บนจอได้เลย หรือสามารถเติมที่ Website ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เลือกล็อกอินผ่าน ไลน์ Facebook หรือ Gmail ก็ได้ตามแต่สะดวก และกดที่เกม Genshin กรอก ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและเซิร์ฟเวอร์ เลือกแพ็คที่ต้องการ สแกนจ่ายเงินปุ๊บแป๊บเดียวได้รับคริสตัลตามที่ต้องการเข้า ไอ ดี ทันที มีทั้งพรพระจันทร์และแพ็คสุดคุ้มมากมายเลยนะครับ มาดูกันดีกว่าว่า ไอ ดี นี้จะรวยขนาดไหนนะครับ นี่แค่กดอายากะมานั่นไง นี่ไง มาแล้ว สัญลักษณ์ความรวยมาแล้ว สังเกตที่มือนั่นสิ โอ้โห เส้นนี้มาอีกแล้ว ถ้าเดี๋ยวนะ ทำไมอายากะ C หก มันเกลือจังเลย หรือว่าเพราะว่าอายากะเข้าตู้ถาวรไปแล้ว ก็เลยมี C หก กันเต็มหมดนะฮะ ก็อายากะ C หก เวล เก้าสิบ ทุกอย่างเต็มนี่ไง โอ้โห คือมันผ่านอยู่แล้วว่าอายากะ C หก อบิสรอบนี้ คือเล่นเล่นไม่เป็นก็ผ่าน <laughs> เล่นแบบกดปุ่มมั่วๆก็ผ่าน คิดว่านะ แล้วดูดิ crit rate ก็ดี crit rate ก็อ่าไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ก็โอเคแหละ crit damage โคตรเยอะ Energy Recharge ก็เยอะมากครับ น่าจะเล่นง่ายอยู่นะ แล้วก็อาวุธห้าดาวเนี่ยก็คือแบบทองอารามเลยอ่ะ มันเยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห แล้วดู ดู รวยขนาดไหน เปิดหอกไรเดนสองอัน ให้ไรเดนหนึ่งอัน ให้เซียงหลิงหนึ่งอัน โอ้โห เปิดอาวุธพระเจ้าให้เทพเต่าด้วยอ่ะ คิดดูแล้วกัน ทุกตัวมีอาวุธประจำตัวหมดเลยนะครับ โยมิยะก็มีทาราเกลีย เอมอส คากุระ โฮมา เจด เอ่อ ฮารัน ล่าสุดก็มีนะ มีสปลิตเตอร์ ดาบเจด มีดาบเจดสองอันด้วย เออ เอากับเขาสิ เออ มีโดนัทด้วย เออ เอากับเขา เอากับเขาหน่อย โอ้โห มีเอเนจี เอเนจี ฟรีดอมโซนนะฮะ เอ๊ะ เหมือนจะมีตัวแหว่งไปตัวหนึ่งว่ะ ไอดีนี้นะฮะ มีเจ้าเจ้าของดาบนี้หายไป แล้วก็ดาบเจด สองอัน เดี๋ยวนั้นแล้ว Polar Star สองอันคืออะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ มันมันรวยกันไปหรือเปล่าครับเนี่ย แล้วมีเนี่ยอาวุธยาเอกขัดหนึ่งอยู่อันนึงนี่คืออะไรจะให้ลิซ่าเล่นเหรอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดาบเจเต็มไอดีเลยโอ้โห ผมตอนนี้ผมคันมือมากเลยอะแบบผมอยากกดขัดมากเลยแบบแบบกูกูขัดเกลาแม่มเลยอะไรอย่างเงี้ย แบบดาบเจขัดสี่อะไรเงี้ยสนใจไหมสนใจไหมครับ โห สุดยอดอะ ของเยอะมากอะ ไอดีนี้คือน่าจะแบบจัดตามใจเนี่ยมาดูมาดู artifact ของเขาดีกว่าว่าตัวเด็ดๆเขา artifact สุดขนาดไหนเฉินเหอนี่เหมือนยังปั้นไม่เต็มนะเนี่ยผมว่าถ้าไม่รู้จะปั้นตัวไหนต่อปั้นเฉินเหอเลย เนี่ยหอกเวลห้าสิบเนี่ยโอ้โหโคตรน่าอัพ ผมผมเนี่ยตอนนี้ผมอยากได้หอกเฉินเหอเหมือนกันนะผมอยากรู้ว่าปั้นไปสุดขนาดไหนอะ แร่อาวุธมีเยอะไหมขอดูสิเฮ้ยแร่อาวุธหมดเอาอะปัญหาคนรวยอะ แร่อาวุธหมดไม่เป็นไรเติมเรซินแลกเอาอะไรอย่างงี้นะโอ้โห อัพอัพอาวุธเฉินเหอไม่ได้อาวุธหมด ไม่เป็นไรดีเลยเดี๋ยวเราจะใช้หอกคารามิตี้เวลห้าสิบ test กัน artifact ยังไม่เต็มซะทีเดียวนะครับ attack สองพันสองยังยังไม่เยอะมากนะเฉินเหอนี่คือแบบกำลังปั้นกำลังปั้น อ่ามาดูต่อจีนนะฮะ จีนถือดาบเจดใส่เซตสี่ลม และเป็นจีน ซี หก นะฮะเอากับเขาซี่โอ้โห อย่าบอกนะนี่ ไอ ดี สายเปิดตู้ถาวร จีน ซี หก ว่าเฮ้ยมันมัน ซี หก ได้ไงวะเนี่ย ถามถามจริงผมถามจริงมีมีใครที่ได้ตัวตู้ถาวร ซี หก โดยที่ โดยที่ไม่ได้เปิดตู้ถาวรไหมโดยที่แบบเปิดตู้ limited แต่ได้หลุด rate จน ซี หก อะมีไหม ไม่รู้เหมือนกันแฮะผมว่าไม่น่านะ เบนเน็ตนะครับถืออคิล่าเซียว ไหนดูซิเซียวเต็มขนาดไหนอืม crit rate แปดสี่ crit rate ร้อยสี่สองนะ แอบดู artifact เซียวหน่อยอู้ artifact เซตใหม่ด้วยอะ เซตม่วงด้วยอะเฮ้ยดีเลยทุกคนผมยังไม่เคยเล่นเซียวใน Abyss รอบนี้เลยผมต้องลองหน่อยแล้วเนี่ยไอดีเนี่ยผมได้ลองแน่นอนเลย หูดอกไม้ดีมากเลยอะ เอ้ยแต่ ดีไหมดีนะ crit damage ยี่สิบห้า โอ้หัวก็ crit damage ยี่สิบเอ็ดอู้ artifact แบบ artifact ถ้วยตรงเซตด้วยอ่ะโอ้แต่ถ้วยอันนี้แบบออฟไปลง อี เอ็ม เยอะ อันนี้นาฬิกานอกเซตโอ้ ว้าว stat เขาแบบสุดมากเลยอ่ะ stat สุดกว่าที่คิดนะแต่ดู artifact แล้วเนี่ยก็คือไปได้อีก ไปได้อีกนิดนึงแต่ก็คือดีมากแล้วอ่ะแบบแปดเต็มสิบเก้าเต็มสิบแล้วอะนะ ต้องลองเล่นเซียวละ มียูล่านะฮะยูล่านี่ก็ <laughs> อันนี้คือยูล่าสาย snapshot นะครับผม สายแบบติดคลีขึ้นหลักแสน ไม่ติดไม่ติดเลยนะฮะอะไรอย่างงี้นะ ยูล่าสี่เหรอยูล่าสี่หกปะเนี่ยยูล่าสี่หกต้องลองเล่นละโอ้ยูล่าสี่ศูนย์เซียวเซียวสี่หก เซียวสี่หก ยูล่า C ศูนย์ ยาเอ C หก บ้าไปเนี่ยโอ้โห C หก สามตัวแล้วครับผม ยาเอ C หก เนี่ยนะ ไหนดู stat ยาเอสิ โอ้โห stat ดีจัดเลยอะ Energy Recharge ร้อยกว่าเองแต่ว่ามัน C หก ไง ไรเดนก็เก้าสิบ โหไรเดน Energy Recharge ล้นมากเลยอะ ไม่ไม่ต้องดู artifact ทุกตัวแล้วมั้งผมว่าคงเต็มหมดแล้วดูดูว่าตัวไหนน่าเล่นดีกว่า ผมดูว่าตัวไหนน่าลองเล่นแล้วช็อตนี้ จงหลีเซนาซิตี้ จงหลีอาวุธเวลไม่เต็ม
花と酒を手に景色。
ฮูเต๋าโฮมาฮูเต๋า C เท่าไหร่ฮูเต๋า C สองนะครับผม ซิงชิว C หก ตัวสี่ดาวเราข้ามไปเลยไป ทาตาเกลีย C สาม artifact ดูแหว่งแหว่งนะ แต่ว่ามีอาวุธประจำตัวอยู่โยมิยะ C เท่าไหร่ โยมิยะ C ศูนย์ไอ้ยะ ทำไมทำไมไม่เปิดกลุ่มดาวให้น้องโยยโอ้โหไม่ให้ไม่ให้อภัยเลยไม่น่าให้อภัยมากเลย การยูก็ C ศูนย์นะฮะ อันนี้อันนี้กลายเป็นมานั่งไล่ดูกลุ่มดาวแทนแล้วอาเบโด C ศูนย์ อายาโตะนี่ไงเจอแล้วอายาโตะ C สอง นะครับผม crit damage ร้อยเก้าสิบเจ็ด crit rate เจ็ดสิบสามสวยงาม โอ้โหนึกว่าจะเป็น artifact เซตใหม่ เซตใหม่อยู่ที่ใครเนี่ยเออ เฮ้ยเซตใหม่เขายังฟาร์มไม่ได้เหรอ พูดเป็นเล่นยังยังไม่ได้อัพเซตใหม่ให้ใครเลยนะครับเนี่ย โอ้แต่มีถ้วยตรงเซตอยู่นะ Hydro damage อันนี้ตรงเซตนะ มี Pyro damage ด้วยนะอันนี้ใส่ให้แบบโยมิยะได้เลยนะ ก็คือมีถ้วยตรงเซตแบบพร้อมแล้ว มีหัว crit rate ไหมเนี่ยยังไม่มีหัว crit rate โอ้ ยังไม่ได้ artifact เซตนี้นะ เอาเรื่อง ไหนมีตัวไหนไหม เคอร์ฉิง ซี ห้า ดิลุก ซี หก โอ้ยผมว่าไอดีนี้ต้องผ่านการสแปมตู้ถาวรมาแน่นอนแต่นะมีอะไรบ้างนะดิลุก ดิลุก ซี หก เคอร์ฉิง ซี ห้า จีน ซี หก ตัวถาวรมีอะไรอีกวะฉีฉี ฉีฉี ซี สี่ นี่ไงโอ้ย อีกตัวหนึ่งตัวอะไรอะตัวสุดท้ายโมนาโมนา โมนาก็ ซี สี่ การันตีต้องผ่านการล้างตู้ถาวรมาฟันธง
ฟันธงครับ
แน่นอน ล้างตู้ถาวรมาแน่นอนทรงนี้ โอ้สุดยอดอะสุดยอดอะมีแต่ตัวน่าเล่นเท่านั้นเลย แต่โมนาไม่ได้ปั้นนะเมื่อกี้จริงถ้าไอดีเนี่ยน่าปั้นโมนามากเลย เดี๋ยวนะดูดู คือไอดีเนี่ยน่าปั้นโมนามามาลองเล่นกับอายากะเอาแบบเอาแบบอัด damage เต็มสูบอะโมนาเฉินเหอ คาซึฮะอายากะแบบนั้นอะแบบแบบไปไปสุดอะ แต่ว่าสงสัยยังไม่มีคาซึฮะเลยนะก็นะ ก็รอ rerun ไปเถอะคาซึฮะเนี่ยผมว่า สองจุดเจ็ด ก็ไม่มาหรอกดูแล้ว ไม่มีวี่แววเลย โอ้เป็นเป็นตัวที่คนมีน้อยนะเป็นตัวที่คนมีน้อยมากเลยเท่าเท่าที่อัตราการมีที่รีวิวมาเนี่ย คาซึฮะเป็นตัวที่คนมีน้อยแต่โคตรเก่งเลย ยอด เอามาไหนลองจัดตี้เล่นกัน เอ่อ ตัวที่ผมอยากลองเล่นคือเซียว แน่นอนผมอยากเล่นเซียวมาก เอ่อ เซียวนะ กับ
召喚に応じ参上する。
กับจีนจีน C หก อ่า
いつでも出発できる。
เราจะเล่น Abyss ชั้นล่างแล้วเอาจงหลีไปด้วยไปไปแก้ขัด
気晴らしになるな。
แล้วก็ เราเอาตัว freeze มอนไปตัวหนึ่งแล้วเอาอายากะไปไป freeze มอนเล่นไหม หรือว่าอารมณ์แบบโรซาเลียดี โรซาเลียได้ปั้นไหมเนี่ยโรซาเลียไม่ได้ปั้นนะครับ ส่วนใหญ่ปั้นแต่ตัวห้าดาวแบบสายคนรวยนะ ก็เข้าใจได้ เอาอายากะไปแล้วกัน เอาอายากะไปโผล่แค่แบบห้องสุดท้าย
よろしくお願いいたします。
แล้วก็อีกตี้หนึ่งเนี่ยผมจะลองเล่นยาเอะ C หก เล่นยาเอะ C หก กับ เออเวนติ เฮ้ยเวนติ C เท่าไหร่วะไอดีเนี้ย เวนติ C เท่าไหร่เนี่ยดูดิ อ้ายเวนติ C ศูนย์โถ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  อ่ะลองเล่นเวนติดีกว่า ลองเล่นเวนติ ลองเล่นเวนติถือเอเนจี artifact เต็มอยู่แล้ว เวลเจ็ดสิบเองเวนติเวลเจ็ดสิบ ผมว่าผมลองเล่นเออไรเดนยาเอะดีกว่าดีป่ะ ไรเดนยาเอะเวนติ ไม่ได้ว่ะต้องมีตัวน้ำหรือลองยาเอะกับตี้เทเซอร์ ยาเอะอายาโตะเวนติอะไรอย่างงี้ดีกว่าไหม ลองตี้เทเซอร์ดู เออ เจ๊เป่ยเขาได้ปั้นเปล่าวะผมผมขอออกคร่าวๆดูเลยนะ เออ เอาตัวน้ำอีกตัวหนึ่งได้ไหมเนี่ย อ๋อผมรู้แล้วอายาโตะโคโคมิยาเอะเวนติอ่าตี้ ตี้เทเซอร์แบบเน้นตัวน้ำ เราจะได้ลองหลายๆตัว เอา คือผมบอกเลยนะ ถ้าเกิดถ้าเกิดรอบหน้า Abyss มันมันไม่เปลี่ยนมอนเนี่ย โอ้โห รับรองน่าเบื่อแน่นอน รับรองรับรองกูสู้ไอ้นักเวทบ้าบอนี้ไปอีก เป็นเดือนเศร้านะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้าถ้าไม่เปลี่ยนนี่เศร้านะ มาทุกคนเราเราจะจัดทีมห้าดาวล้วน เออยาเอะ ยาเอะอายาโตะเวนติ แล้วก็โคโคมิเถื่อนไหมเถื่อนไหม แล้วก็อีกทีมเป็นอะไรนะเซียวจีน จงหลีอายากะ โอ้โห เป็นทีมที่คนดู อะไรนะ เป็นคนทีมที่คนดู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จัดตามไม่ได้ โอ้โหสุดยอด รวมถึงลาก่อยกูก็จัดตามไม่ได้เหมือนกัน ไอดีหลักก็จัดตามไม่ได้เหมือนกัน อ่ามาดูว่าจะเป็นยังไง มา ยาเอ ซี หก จะแดงขนาดไหน มาลองดูกัน เอ่อ อ่ะจุกงก่อนเลยจุกง
律令直
จุกง
律令。逃げようなんて思わないでよね。
เวนติพัดไปทางจุกง
ふう。はっ。
อายาโตะปล่อยฝนด้วยนี่เพื่อความแรงนี่แล้วอายาโตะยืนตีนี่นี่โหตัวเลขมั่วมากเลยอ่ะเฮ้ยตายหมดแล้ววะ
安らかに。
จุกงจุกงไหนลองลองลองเบิร์ดลองเบิร์ด
呪言直有限なる来訪。
เท่าไหร่ สามหมื่น
律令呪言。
อ้าวเบาจังไง <laughs> แต่เบิร์ดเบาอยู่แล้วแหละไอไอ
足元に気をつけて。
ไอยาเอะเขาเน้นเน้นผ่าเน้นฟ้าผ่า
幻影よ、神里流。
อายาโตะ ซี สองนะเว้ย
水遊。
ไม่ใช่ขี้ขี้นะ อายาโตะไม่ใช่ขี้ขี้นะ นี่นี่
呪言。
ไหนมาสังเกต damage ฟ้าผ่าดีกว่า ฟ้าผ่าประมาณหนึ่งหมื่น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 อันนี้คือ ซี หก นะครับ แล้วมีสองหมื่นด้วยอ่ะทำไมมีสองหมื่นด้วยอ่ะ
律令、その程度か。
มันมี damage โบนัสมาจากอะไรสักอย่าง
直。
เนี่ยมันมีสองหมื่นสามหมื่นแปดหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นแปดพัน
海のちぎりよ。
อ่ะโคโคมิฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวเพื่อนหน่อย
へい。
ยาเอพาไปเออมันชิวจังเลยอ่ะ ยาเอซีหกมันชิวเหมือนกันนะเนี่ย
呪言、直、呪言。
ปล่อยเสาผ่าอย่างเดียว <laughs> อะไรวะ อ่ะมามาเซียว ซี หก เซียว ซี หก มาครับมา ไหนยังไง ยังไงนี่เราพกจงหลีมาด้วย เราพกจงหลีมาด้วย ถึงเราจะไม่ทำตัว ซี หก ไอ ดี นี้ตาย อ่า ไม่มี ไม่มีตาย ไอ ดี นี้
風よ。私。
西洋など
นี่นี่สามชาร์จ
くだらない。
สามชาร์จ นี่
無能。
นี่ จิ้ม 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 มาจิ้ม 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 มาจิ้ม
ここだ。
จบ จิ้ม จิ้ม พุ่ง จิ้ม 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 จิ้ม
ここだ。
พุ่งจิ้มจิ้ม
無駄だ。
โอ้โห จิ้มเป็นลูกชิ้นเลย สนุกจริงๆเลย มันสนุกจริงๆเลยไอดีแบบนี้ โอ้โห ไม่ ไม่ ไม่มีทางโดนแบบอบิสสู้กลับแน่นอนไอดีนี้ คือ
逃げようなんて思わないでよね。
แบบเราแบบเก่งเกินไปอ่ะมัน มันเร็วเกินไปอ่ะ
直、呪言。
เนี่ยดูดิ รวบมา
振動の権限。
พาไป
直、呪言、律令。
easy เวนตีเหมือนเนี่ยมันมอนมันไม่ค่อยลอยด้วยนะ ผมว่าเวนตีเวลเจ็ดสิบอาจจะเป็นเวลที่กำลังดีก็ได้นะ เมื่อ เมื่อกี้เห็นปะ เมื่อกี้ดอกไม้ทุกตัวโดนดูดมาแต่ว่าไม่
ふう。
ไม่ลอย แต่ว่าอยู่ที่พื้นพอดีเลย
風だ。
แบบมัน มันดีมากเลยอ่ะ เนี่ย เนี่ย เห็นปะ เนี่ยดูดิ มันกระตุกกระตุกอยู่ที่พื้นอ่ะ perfect มากเลยอ่ะ
総流水泳。
ถ้าเวนติเวลเก้าสิบมันจะลอยขึ้นไปบางทีบางอย่างมันไม่โดน แต่เนี่ยแบบโหทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เร็วมาก อ่ะมามานี่นี่ห้องนี้แหละ ห้องที่น่าตื่นเต้น อ่ะเรา เราจะรวบรวบมันเหมือนเดิมนะ เราจะไม่ใช้อายากะแล้วทุกคน เราจะไม่ใช้อายากะ เราจะใช้แค่เซียว
くだらない。無駄だ。
กับจีน
いざ
เซียวกับจีนเท่านั้น
剣に
わめくがいい。
นี่ไง นี่ไง เยอะเหรอ นี่พุ่งจิ้มมาลูกชิ้นจิ้มมาลูกชิ้น
無能。
นี่ นี่
無駄だ。くだらない。
พุ่งไปมาไปมา อื้อหือ พุ่งยับ พุ่งยับ นี่กระโดดแทง
ここだ。
กระโดดแทงกระโดดแทง
無能。
ไปไหน ไปไหน โอ้ย หมด หมด หมด
天理チョーク。
เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว นี่ นี่
難攻不落。
เอ้ย มี มีอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย ทำไรมัน ทำไรมัน นี่นะ นี่นะ เอ้ย ไม่แตก ไม่แตก เฮ้ย ทำไมไม่แตกอะ เฮ้ย อายการช่วยตีหน่อย เออ เฮ้ย
ダメです。
เฮ้ย ผมทำอายากาสี่หกตาย เฮ้ย เราจะเล่น โอ้ย แม้แต่ไอดีที่รวยที่สุด อะไรวะเนี่ยคือคือแบบจะ เอาช่างมันเถอะไม่เป็นไรห้องนี้เล่นแป๊บเดียวไม่เป็นไร ไม่เป็นไรห้องนี้เราเล่นแป๊บเดียวครับทุกคน
逃げようなんて思わないでよね。
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเล่นใหม่เล่นใหม่
呪言直。
ไม่มีปัญหาอะไรเลย
一緒に遊ぼう。
ทุกอย่างโอเคดี
有限なる来店。律令。
ทุกอย่างโอเคดีนะฮะนี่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 ไงนี่ไง
幻影よ。
นี่ไงมันจะนานแค่ไหนกันเชียวฮะ
お、足元に気をつけて。
ฮะ อย่างชิวอย่างชิว
風だ。
นี่
三弱の修正。
เจอฝนหน่อยนี่เหมือนได้โชว์อายาโตะอีกรอบ
直律令呪言。
นี่นี่ นี่ไง มารอบนี้เอาใหม่นะรอบนี้เอาใหม่นะ รอบนี้เราจะไม่ตายแล้วเราจะต้องเล่นจงหลีบ่อยกว่าเดิม อ่ามามามา
剣女盤石。
มาเหล่ามอน มาให้เราจิ้มใส่ดิจิ้มจิ้มจิ้ม
西洋な。
เบิร์ดโดดบึ้ม บึ้ม ครั้งละเท่าไหร่เนี่ยสองหมื่นเก้านะฮะแต่มันต้องกด E ด้วยอ่ะถึงจะแบบถึงจะมันอ่ะ
くだらない。
นี่
無能。
นี่
ここだ。
นี่ปรากฏเดี๋ยวรอบนี้เซียวตายนี่ยุ่งเลยนะ
いざ。
น่าเกลียดมากเลยอ่ะคือมีจีนในทีมมันจะตายอีกเหรอ น่าเกลียดมากนะถ้าตายเนี่ยมีจีนในในทีมเนี่ย
風よ。私。
くだらない。消えろ。無能。
นี
ここだ。
่ นี่ตัวน้ำนี่นี่นี่
無能。
มาถึงเวลาอายากะออกลงแล้วนี่เอามาตีโลมัน
難攻不落天道万象。
ไอตัวไฟฟ้าเอามึงก่อนแล้วกัน
いざ。勝負。
นี่ นี่
剣女盤石。
นี่ไม่ตายแล้วเว้ย เอาตัวไฟฟ้าก่อนนะตัวไฟฟ้าก่อนอะแล้วทีนี้ไปที่ตัวไฟ
踊りなさい。
เราต้องกระจายน้ำใส่ตัวไฟไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ตายอ่ะ
難攻不落。
เดี๋ยวรอตัวน้ำเดินเข้ามาก่อน อ่าเราจะกดเบิร์ดจีนใส่นี
風の神よ、我らを導きたまえ。
่ เจ็บเจ็บโหไอไอบอลไฟแตกไปเลยอุ้ยตัวไฟเจ็บมากอ่ะ ตัวไฟเจ็บมาก
失礼。
นี่สเวอร์ไปสเวอร์ไป
いざ。
นี่ไง
天道ここにあり。
นี่เวลาเหลือเยอะเวลาเหลือเยอะ
難攻不落。
เล่นได้เล่นได้
雪を舞え。
นี่เวลาเหลือเยอะนี่
くだらない。
ตายยังไง เมื่อไหร่จะตายวะเนี่ย เฮ้เหลือตัวเดียวละเหลือตัวเดียวละ
剣女盤石。
นี่จิ้ม
いざ。
ไม่ตายอีกเหรอเนี่ยจิ้ม เรียบร้อยนะฮะ ถึงจะพลาดท่าตายไปหนึ่งรอบก็ตาม อ่ามาห้องสุดท้าย แม่มันมันเกมนี้มันง่ายจังครับทุกคน ใครเล่นแล้วตายไม่มี ง่ายมากเลยเกมนี้ มามาเรา เราเริ่มแบบเราเริ่มเล่นจนแบบ ต้องใช้เทคนิคตลอด อ่ามา อยู่ใกล้กันละ
直
นี่นี่นี่
律令。
นี่
ソーラ。
นี่ นี่นี่นี่
よっ
นี่เฮ้ยมันอืดจังวะอืดนะเนี่ย โว้
よっ
ไม่ตายด้วยอะ
慎重に。やっ。
逃げようなんて思わないでよね。
เฮ้ยเฮ้ยเราจะตายแล้ว
深海の加護。
โคโคมิฮิวหน่อยฮิวเพื่อนหน่อย
は手強いですね。やっ。
เฮ้ยโคโคมิอย่าตายโคโคมิ
ご助力を。
โคโคมิห้ามตายด้วย
直律令直振動の権限。
นี่แน่นี่แน่
よっ剣影よ。
เปิดฝนเปิดฝน
安らかに。
โอ้ยโคโคมิโดนระเบิดโอ้โหโคโคมิเกือบตาย
呪言直呪言。
ถ้าตัวฮิวตายแล้วจะเอาอะไรไปเล่นมั้งเนี่ยฮะ
騒乱の憩い。
นี่ฮิวขึ้นมา
せい。
โคโคมิเดอะแบกโอ้ยนี่นี่เดอะแบก เดอะแบกรู้เปล่า
あれ狂いなさ
นี่เดอะแบกมาดิ
律令直。
อ่ะเอายาเอกมาทำไมเนี่ย เรียบร้อยนะครับผมผมปกติจะมีปัญหาเยอะวันนี้ไม่มี วันนี้ไม่มีปัญหาเลย อ่าทีนี้ตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้มันเปิดโล่ก่อนแล้วค่อยเอาอายากะมาเล่น
剣に誓う。
เราเล่นเซียวก่อน
わめくがいい。
นี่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 
くだらない。ここだ。
นี่สู้กันสู้กันสู้กันนี่นี่นี่
無駄だ。無駄だ。
มันมึนมากเลยตัวเนี้ย
無能。くだらない。
นี่
無能。
นี่ นี่อืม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 
無駄だ。くだらない。
มึนมึน อ่าเปิดโล่แล้วหนึ่งตัว
難攻不落、天道万象。
เอาแต่เซียวอันตีหมดอะดิ
いざ
เซียว Energy Recharge น้อยไปปะ
失礼。
ใช่ไหม ชาร์จตีดิโอ้ยสองหมื่นไปดิ
いざ勝負。
เมื่อไหร่มันจะเปิดโล่วะเนี่ย นี่ชาร์จตีทีละหมื่น ที่โกงจัด
桜科学。
เบิร์ไปเลยมันเปิดโล่แล้วนี่โอ้ให้มันรู้ให้มันรู้ ให้มันรู้อายากะสายแสงติดมือ ชุดเดียว นี่ไงตัวเดียวอยู่ตัวเดียวอยู่ ตัวแปะน้ำแข็งเนี่ยตัวเดียวอยู่เลย นี่ปีปิงพอดีนี่สวยๆจบแบบสวยๆ
踊りなさい。
ขี้โกงมากเลยอ่ะ
こそ本来の趣がわかるものです。
ก็จบไปนะครับทุกคน ถ้ามีคอนเทนต์ไหนที่ ไอ ดี นี้เล่นไม่ได้ก็คงไม่มีใครเล่นได้แล้วแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็ <laughs> น่าจะจบแหละนะครับแล้วก็ถ้าถามว่าจะทำอะไรต่อดีสำหรับ ไอ ดี นี้นะคือถ้าผมเป็นเจ้าของเนี่ยผมก็คง ผมคงปั้นพวกตัวสี่ดาวบางตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างเช่น โรซาเลียเมื่อกี้ เนี่ยพวกแกงๆเนี่ยโรซาเลียดิโอนาเวนติคงคงมีพวกเจ็ดสิบเนี่ยอิโตะเนี่ยเออผมคงปั้นอิโตะเล่นด้วยอะถ้าผมเป็นเจ้าของไอดีนะ เออแล้วตัวอะไรอีกโมนาอย่างเงี้ยผมปั้นโมนามาเล่นอายากะ แน่ๆเลยอะ แล้วก็อาจจะอัพอาวุธที่มันยังไม่เต็มเพิ่มอย่างเช่นชิ้นที่ผมชอบน่าจะลองอัพก็คือมีหอกเฉินเหออันนี้ มีธนูอันนี้ที่อยู่กับเวนติเพราะว่าเวนติเก่ง แล้วผมก็ อะไรอีกดีอะ เบนเน็ตก็ดาบเต็มแล้ว อาวุธก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะอาวุธมันเต็มหมดเลยเฮ้ย โอ้อันนี้มันสี่ดาวตกใจ สี่ดาวขัดห้าเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้อาวุธก็ไม่กี่ชิ้นหรอกที่ที่ผมจะเพิ่มนะหลักๆก็หอกเฉินเหอนี่แหละ แล้วก็ผมอาจจะขัดนะผมอาจจะเอาดาบเจ็ดไปขัดเล่นอะไรเงี้ยโอ้ผมเพิ่งเห็นอันนี้ <laughs> ผมเพิ่งเห็นดาบเจ็ดฝั่งนี้สรุปมีห้าอันพอดีเลยขัดห้าพอดีเลย โอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้มิสปลิตเตอร์ก็มีหลายอันนี่หว่า มิสปลิตเตอร์มีขัดสามเลยครับผม เกินไป คือไอดีนี้คือแบบพลังเงินจริงๆอะแบบสุดอะสุดมากเลยนะครับ
こののどかな時間がもっと増える。
โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้กันนะแล้วใครที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้ เอาใหม่ โอเคก็ขอบคุณ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะครับและใครที่ดูถึงตอนนี้เนี่ยก็ขอให้ร่ำขอให้รวยเหมือนเจ้าของไอดีนี้เนี่ยคูณสิบคูณร้อยคูณพันเท่าไปนะครับผมรวมถึงคนที่นั่งพูดอยู่นี้ด้วยนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย
風よ、私に答えるのだ。